เจริญพร ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่บุญตา วิสุทธสีโล ตลอดถึงบรรดาญาติโยมทั้ง ในเขตอำเภอโคกสำโรงและอยู่ใกล้เคียง นะผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาค ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารหลวงปู่บุญตา 89 สร้างกุฏิ ชีวาภิบาลสำหรับพระภิกษุและสามเณรอาพาธ ตลอดถึงได้ร่วมจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ 10 ชนิด 24 รายการ ซึ่งรวมทั้งหมดนะด้วย การบริจาคของญาติโยมตั้งแต่ 1 สตางค์จนกระทั่งถึง 1 ล้านบาทนะซึ่งมีมูลค่า นะ5 ล้านบาทเศษแล้ว นะการดำเนินการนะทั้งในส่วนของการสร้างซ่อมการจัดซื้อ นะก็เกิน 90% ขึ้นไปแล้วนะทาง นะคณะทำงาน ได้กำหนดในการที่จะ ทำบุญ นะฉลองห้องฉลองบุญ บูชาพระคุณหลวงปู่บุญตา นะโดยกำหนดขึ้นในวันที่ 9 กันยายน วันที่ 9 เดือน 9 นะพ.ศ. 2567 ที่จะถึงนี้ นะโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป นะคณะสงฆ์ทั้งอำเภอ จำนวน 19 รูปนะตัวแทน จะออกรับบิณฑบาตรับข้าวสารอาหารแห้งจากบรรดาญาติโยม นะเพื่อที่จะได้ส่งต่อไปถึง นะผู้ป่วยผู้ยากไร้ตลอดถึงเด็กนะที่นะมีฐานะยากจน และ นะได้ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์จำนวน 99 รูป นะในลำดับต่อไปนะซึ่งในการนี้นะพระเดชพระคุณ นะพระพรหมกวี เจ้าคณะภาค 3 วัดกัลยาณมิตรนะจะได้มาเป็นองค์ประธานในการ มอบเกียรติบัตร บริจาคมอบ โล่นะผู้ทำคุณประโยชน์ ในการซ่อมสร้าง และซื้อเครื่องมือแพทย์นะให้กับโรงพยาบาลในครั้งนี้นะก็ขอเจริญพรญาติโยมนะได้มาร่วมกัน นะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง 19 รูปนะถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์ 99 รูปนะเพื่อเป็นการ ทำบุญอุทิศถวายนะพระเดชพระคุณหลวงปู่บุญตาด้วยตลอดถึงผู้ที่นะให้การอุปถัมภ์โรงพยาบาลโคกสำโรงนะซึ่งจะได้ไว้ช่วยในการดูแลนะผู้เจ็บป่วย นะได้รับความทุกข์ความทรมานน้อยที่สุดนะตลอดถึงการได้มีชีวิต อยู่อย่างมีความสุข นะก็ขออนุโมทนาบุญขอเจริญพรเชิญญาติโยมในวันที่ 9 เดือนกันยายน 2567 ที่จะถึงนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปนะถ้าหากประสงค์ที่จะสอบถาม นะเบอร์ของเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง 081-383-3444 นะได้สอบถามนะในส่วนของผู้ที่จะนำข้าวปลาอาหารมาเพื่อถวายพระภิกษุและสามเณรตลอดถึงการได้เลี้ยงดูกัน นะในการฉลองห้องฉลองบุญ บูชาพระคุณหลวงปู่ในวันที่ 9 กันยายนที่จะถึงนี้ก็ขออนุโมทนา นะขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีหลวงปู่บุญตา ตลอดถึงนะบุญกุศลที่พวกเราได้ร่วมกันทำนะได้พิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาทุกท่านนะเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยนะตลอดถึงทุกโศกทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตามที่ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ